แล้วหลังจากโควิดจบนะ โลกหลังจากนี้ต่อไปนะ ไม่ต้องเอาปริญญากับใบ cert มาคุยกันละ สิ่งที่จะ เป็นตัวการันตีคือสมัยก่อนเนี่ยตัวการันตี ว่าคนคนนี้มีคุณภาพมันคือใบ cert ใช่ไหม คือใบ cert และปริญญา ต่อไปนี้ตัวการันตีคืออะไรรู้ป่ะ ผลลัพธ์ ที่คุณให้เขา มีแค่นี้ ยิ่งยุคออนไลน์นี่ไม่เห็นกันหมด แล้วคนที่ไม่เนื่องจากคนไม่อยากมีพนักงานประจำแล้วพนักงานประจำออกหมดแล้ว แปลว่าคนที่พนักงานประจำทั้งหลายแหละก็ไม่ต้องมานั่งทำฟรีแลนซ์ละ รับงานเป็น job ๆไปแล้วคุณทำให้ตัวให้เคยชินอ่ะจริงๆผมก็เคยเริ่มแบบนั้นผมสิบกว่าปีที่แล้วก็เริ่มแบบเนี้ยผมออกจากงานประจำมาก็เคว้งไปแล้วพักหนึ่งก็ต้องเป็นเอาเป็นรับงานประจำเอ้ยไม่รับรับงานฟรีแลนซ์ พองานฟรีแลนซ์มันเกิดขึ้นพอทุกคนทำงานฟรีแลนซ์เป็นเยอะอย่างนี้นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คนที่ขายของเป็นคือเจ้าของธุรกิจนั่นเอง เขาจะดูคุณภาพละ เขาไม่แคร์เขาไม่แคร์กับ certificate ผมไม่เคยแคร์ไม่เคยถามไอ้คนตอบ inbox ให้ผม ดูผลงานดิใครตัดต่อให้ผมดูผลงานดิใครทำกราฟิกดูผลงานดิผมไม่เคยถามแม่งจบที่ไหนไม่เคยแคร์ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้อีก หลังชีวิตหลังจากนี้ไปไม่ต้องเอาปริญญามาอวดกันไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา cert มาอวดกันตัวการันตีคืออะไรผลงานของคุณผลลัพธ์ของคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรียน skill เรียนทักษะไปโอเคไหมอ่าอันที่สี่เดี๋ยวให้อันที่สี่ไปเลยนะบอกบอกเร็วๆแล้วเดี๋ยวจะให้ให้จบข้อสี่นะข้อสี่คือการเขียนคอนเทนต์ เขียนเนื้อหาคือการเขียนนั่นเอง บริษัทต่างๆต้องการคอนเทนต์มากๆเลยคุณทำไงคุณก็เขียนในเรื่องที่คุณ อะไรไปค้นคว้ามาได้ เดี๋ยวผมจะสอนเดี๋ยวจะสอนวิธีอ่าเสียเขียนคอนเทนต์แล้วก็สอนเรื่องต่างๆข้อห้า สอนออนไลน์เรื่องต่างๆที่คุณชอบเรื่องงานอดิเรกของคุณเองอ่ะโอเคสอนเกี่ยวกับงานอดิเรกที่คุณชอบ โอเค อ่ะเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่างานอดิเรกของคุณ มันจะต้อง มีคน เอ่อ อะไรอ่ะ บ้าแบบไม่ไม่มีเหตุผลจริงๆเจ้าเบิร์ดเนี่ยมันเปิดเขาเปิดคอร์สเนี่ยเปิดทีได้เป็นล้านเลยรู้ป่ะตอนแรกเขาไม่เปิดเบิร์ดที่เล็กสอนกีตาร์ ตอนแรกไม่ทำคอร์สออนไลน์เลย จน แล้วผมก็บอกมันมาต้องเป็นห้าปีหกปีบอกทำออนไลน์ได้แล้วก็ไม่ทำ จนในที่สุด คือมันเป็นเหมือนกับน้องชายก็กินนั่งกินข้าวกันแล้วผมก็บอกบอกมันตั้งกี่รอบจนในที่สุดผมต้องชาร์จตังค์มันบอกมึงมาโค้ชกับกูได้แล้ว ตอนนั้นชาร์จมันลดราคาให้หน่อยหนึ่ง แต่ชาร์จ ก็เกือบแสนอะ มาลงมือทำเลย แล้วผมก็บอกวิธีทำออนไลน์แล้วแล้วลงมือทำวันนั้นเขาลงมือทำวันนั้นเลย ได้มาเกือบล้าน หรือเกือบหรือล้านกว่าหรือ
ล้านกว่าได้นาฬิกามา
น่าจะล้านกว่าใช่ไหม อ่าล้านกว่าอ๋อเขาไปซื้อนาฬิกาใหม่ได้เลยโอเค ได้เงินมาล้านกว่าบาททำออนไลน์นี่นี่เกิดขึ้นก่อนโควิดนะนี่เกิดก่อนยุคโควิดนะ แล้วตอนนี้ผมเพิ่งให้ไอเดียอีกอันหนึ่งไป ทำเป็นหลักสูตรขึ้นมา คนคนไม่ชอบหลักสูตรคนชอบเกรดคนชอบหนึ่งถึงสิบ แต่แต่ละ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 เกรดมีสิบเพลงผมบอกผมบอกให้มึงทำอย่างนี้เลยทีนี้แล้วมึงเลเวลนะแล้วมึงขายทั่วโลกเลยอย่างมึงนี่ขายทั่วโลกได้ กีตาร์ขายทั่วโลกได้แล้วมึงต้องทำแบบนี้นะมึงจะหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์ได้เลยมึงไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์ เพราะว่ามันมีติดลิขสิทธิ์แต่กูบอกเคล็ดลับกับพวกมึงเลยว่ามึงต้องทำอย่างนี้มึงไม่ต้องห่วงร้อยเพลงมึงเป็นของมึงตลอดชีวิตผมบอกวิธีการกับเขานะบอกว่ามึงทำอย่างนี้เดือนละครั้งนะ นี่มันเดือนมาร์ชใช่ไหมเดือนเมเดือนมีนาใช่ไหม มีนา จนถึงสิ้นปีเท่าไหร่
เมษา
สิบเดือนพอดี
เก้าเดือน
ไม่ไม่ไม่ผมบอกเขาเดือนเดือนมีนา
อ๋อสิบเดือน
ก็สิบเดือนพอดี มึงทำหลักสูตรเป็นแบบนี้นะมึงทำปีนี้ปีเดียวมึงไม่ต้องทำอะไรตลอดชีวิตเลย มึงเก็บกินตลอดชีวิตมึงกูให้สูตรมึงแบบนี้ไปเลยผมบอกมึงทำไงเนี่ยร้อยล้านกูรู้มึงทำร้อยล้านคือไงคุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยสนใจแค่เรื่องเดียวผลลัพธ์ เวลาใครมาโค้ชกับผมผมสนใจอย่างเดียวคุณต้องได้ผลลัพธ์เกินคุ้มเวลาคุณเรียนในคอร์สออนไลน์ของผมผมต้องได้ผลลัพธ์เอ้ยคุณเนี่ยต้องได้ผลลัพธ์คือเกินคุ้ม จากเงินที่จ่ายอันนี้มันเป็นความผมห่วงเหมือนกันนะเว้ยถ้าใครจ่ายเงินอะไรมาเนี่ย ผมจะนั่งคิดตลอดเลย กูทำให้เขาคุ้มมาอย่างเนี้ย นี่มันเป็นโจทย์เพราะถ้าไม่คุ้มกูเสียชื่อ แล้วคุณรู้ไหมว่าทำไมถ้าเกิดผมอยู่มาไม่ได้เป็นครู เป็น conductor ตั้งกี่ปีแล้วตั้งแต่อายุสิบแปด จนมาถึงตอนนี้สามสิบปีแล้วก็เป็นครูแบบสอนพวก วิชาต่างๆเหล่านี้ที่ช่วยหาคุณหารายได้เนี่ย ผมทำมาก็เป็นสิบปี อยู่มาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าผมไม่ fulfill ถ้าคนไม่ซื้อต่อไม่บอกต่อไม่แนะนำ ไม่มีใครอยู่ได้นะไม่มีใครไม่มีใครอยู่ได้โดยการยิง ad กระหน่ำแล้วมีลูกค้าแค่ครั้งเดียวแล้วไม่ซื้อไม่ซื้ออีกเลย ไม่มีใครอยู่ได้แบบนั้น คุณต้องมีการที่ว่า ให้คนซื้อต่อให้เขารู้สึกว่าคุ้มเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมจะสอนตลอดไอ้คอร์สคอร์สล่าสุดของผมมาคอร์สออนไลน์มือใหม่อะคนลงมาประมาณสามร้อยคน ใหม่ยังมาบอกพี่เลยบอกว่าเขา บอกเลยว่าคุ้มกันมาก
ใช่
อืมผมอัดเนื้อหาอย่างเต็มเนื้อเพราะผมห่วงว่าเฮ้ยกูให้คุ้มหรืออย่างเนี้ยที่เขาจ่ายกันมาตอนนั้นเท่าไหร่วะสองหมื่นเท่าไหร่ต้นๆเนี่ย แต่ว่าต้องผมยังไงก็ต้องเอาให้คุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เรื่องที่อะไรนะข้อข้อห้าใช่ไหมสอนในเรื่องที่เป็นงานอดิเรกของคุณเพราะเรื่องงานอดิเรกของคุณคุณจะรู้มากกว่าใครอ่ะคุณจะชอบมากคุณจะชอบคุยกับมันโฟกัสที่นั่นเลยแล้วก็สอนเรื่องนั้นก่อนสอนฟรีๆก่อนก็ได้ มีคนทำเรื่องบ้าๆสอนเนี่ยมีมีมีเจ้าคนหนึ่งใน ผมเป็นมีตัวอย่างเป็น inspire ให้ผมตอนแรกๆเพราะผมก็ไม่รู้จักไอ้นี้ ไอ้สิ่งที่ผมทำตอนนี้เนี่ยตอนแรกไม่รู้จะทำเป็นเงินได้หรือเปล่าตอนนี้แม่งทำเงินได้เกือบพันล้านละแต่ว่า ฝรั่งคนหนึ่งอะที่มันเริ่มอะที่มันผมไปเรียนจากมันอะ มันเริ่มจากอะไรรู้ป่ะ ไม่เป็นแบบไม่มีตังค์อะไม่มีตังค์อะไรกันแต่มันก็ เอาไงดีว่าในอินเทอร์เน็ตตอนนั้นสิบกว่าปีที่แล้วในอินเทอร์เน็ต มีคนสอนเอ่อ มันก็ไปในดู Google ดูแล้วมันก็เออมีคนอยากได้ คนมาสอน นกแก้วใช่ไหมนกแก้วให้พูดได้ แค่เนี้ย แล้วมันก็ไม่ได้รู้ด้วยนะมันก็ไปเอาไปก็ไปจ้างอีกคนนึงก็ไปจ้างอีกคนนึงว่าเอาเออมึงมึงมึงทำเขียนเป็นอีบุ๊กให้หน่อยเด้ เขียนเป็นหนังสือหน่อยเด้ไม่เป็นดิจิตอลด้วยนะไม่เอาเป็นหนังสือเล่มๆนะกูขี้เกียจพิมพ์ เป็นดิจิตอลแล้วมันก็ไปขายต่อคือแม่งก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันอะแต่มันไปจ้างคนอื่นทำ แล้วมันก็ไปขายต่อ ก็มีหน้าที่เป็นนักขาย เป็นผู้รวบรวมเป็นผู้หาแหล่งแล้วก็ขายไป แม่งรวยเลยอ่ะมันก็เลยรู้ว่าเฮ้ยธุรกิจความรู้ธุรกิจข้อมูลนี่แม่งขายได้ง่ายมาก แล้วก็เป็นดิจิตอลแล้วคนยอมจ่ายเพราะมันเป็นอะไรไอ้คุณรู้ไหมว่าไอ้คนที่มันบ้าอยากจะให้นกแก้วมันพูดนกขุนทองว่านกแก้วพูดได้เนี่ย ไม่มีเยอะมาก แล้วยอมจ่ายตังค์ด้วย คุณว่าเอ๊ะมันนึกไปนึกมาเนี่ยมันไม่น่าจะมีแบบคนที่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย เรื่องเกี่ยวกับ
เหมือน train หมา
train หมาใช่ไหมคน train หมานี่คือเขายอมจ่ายไหมว่าถ้าคนใคร train หมาเป็นนี่เขายอมจ่าย
ยอม
โอ้ train หมาออนไลน์ได้ป่าวะ <laughs> เดี๋ยวนี้เจอไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยคิดเรื่องออนไลน์อย่างเดียว
train เจ้าของ
ไม่ไม่เนี่ยทำวิดีโอทำวิดีโอสอนเจ้าของว่า train หมายังไงโอ้เขายอมจ่ายป่ะเนี่ย
ยอม
ยอมแน่นอนอยู่แล้วคนยอมทุกอย่างเรื่องเพื่อหมาตัวเองกูยอมเข้าใจเปล่า อ่ะ train หมา <laughs> โอเคมีอะไรอีก อ่ะข้อหกเมื่อกี้ข้อห้าไปแล้วใช่ไหมข้อหก video call coaching ติวทุกอย่าง video call แต่ผมบอกได้เลยอ่ะ จบไปก่อนจบไปก่อน video call coaching ทำไม แล้วมันเนื้อหาเลเวลต่างกันด้วยโอ้โหวันนี้สอนแพงมากเลยวะ ทำไมผมบอกว่าไอ้เบิร์ดเบิร์ดจะต้องที่เล่นกีตาร์นะเขาเป็นนักกีตาร์ระดับโลกแต่เขาถูกจำกัดด้วย การการที่ว่าในในหัวคนไทยคือ สอนดนตรีถ้าตัวเจอตัว ห้าพัน บาทก็แพงแล้ว สี่พัน บาทก็แพงแล้ว แล้วคนนี้เขาฝึกฝีมือมาตั้งแต่โอ้โหไปเรียนเมืองนอกมาแล้วนี่ฝึกฝีมือมาเป็นยี่สิบปี ลูกศิษย์ของผมเดี๋ยวก็แซงแล้วตอนนี้นิดหน่อยค่าตัวเท่าไหร่ตอนนี้
อันแบบไหน
private coaching อ่ะชั่วโมงนึงอ่ะ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าโอ้ โอ้ ตกใจสามหมื่นเก้านิดหน่อยอายุยี่สิบหก แต่ข้อแตกต่างคืออะไรรู้ป่ะ ธรรมชาติของเนื้อหา ธรรมชาติของเนื้อหาคุณต้องแพงต้องต้องดูเป็นของที่ยอมจ่ายคนยอมจ่าย โหนี่สอนแพงนะแต่มันมีเนี่ยมันมีธรรมชาติหลายอย่างมันมี factor มันมีกุญแจหลายอย่างที่จะทำให้ แล้วคุณไม่ต้องมารู้สึกผิดกับการการ การชาร์จราคาสูงนะตราบใดที่คุณเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี้มันบอกว่าเฮ้ยแพงจังอะไรเงี้ยแพงจังโน่นนี่ไม่ใช่ ตราบใดที่คุณทำให้เขาคุ้มแล้วมีคนเขาเต็มใจที่จะจ่าย ก็จบแล้ว ใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาคนที่เต็มใจที่จะจ่ายแล้วบอกว่าโคตรคุ้มเลย แล้วมันจะมีปัญหาอะไร ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละคือคือตลาดนั้นคือคุณต้องไปโฟกัสที่คนแบบนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจคนที่แบบว่าแพงจังไม่ไม่จ่ายโน่นนี่ไม่เป็นไรให้ของฟรีเข้าไปให้แบบของฟรีแบบเอ่อแบบระดับพื้นๆน่ะแบบข้อมูลแบบพื้นๆให้เขาไปฟรีๆเลยในในอินเทอร์เน็ตแต่พี่ผมทำอยู่เนี่ยเข้าใจป่ะแต่คนที่เข้าหาผมจริงๆอ่ะคนที่ตั้งใจจริงๆแล้วยอมจ่ายมีเยอะแยะไปหมดเลยโอเคป่ะแล้วแต่ข้อแม้ของผมอันหนึ่งก็คือว่าทำยังไงทำให้เขาคุ้ม นี่มีโจทย์อันเดียวทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเงินที่จ่ายมานี้แล้ว เขาได้อะไรกลับไปเยอะมากอันนี้มีโจทย์อันเดียวนะครับโอเคเมื่อกี้นี้คือ video call coaching ตอนนี้เจอหน้ากันไม่ได้แล้วไม่เป็นไรโทรหากันแล้วตอนนี้แปลว่าอะไรคุณหากินได้ทั่วโลก เพราะคนไทยอยู่ทั่วโลก แล้วบางคนหากินกับฝรั่งได้ด้วยฝรั่งไม่อยู่บ้านไม่มีอะไรทำทำไมคุณไม่สอน cook อาหารไทย เฮ้ยนี่ไอเดียเจ๋งมากเลยว่ะ เออถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษหรือพูดภาษาจีนได้หรือพูดอะไรหรือพูดภาษายุโรปได้ทำไมไม่สอนเขาพูดเอ่อ cook อาหารไทยอาหารไทยแม่ง popular จะตายในเมืองนอกอะ popular มากนะผมบอกได้เลย ถ้าคุณพูดภาษานั้นทำไมไม่ทำทำเป็น แล้วก็ กุญแจคืออะไรรู้ป่ะ ขายก่อน ทำเนื้อหาทีหลัง เพราะถ้าคุณขายได้เนี่ย กำลังใจมาโอเคบ้างโอ้ยวันนี้สอนแพงมากเลย
มาก
มีอะไรอีกอีก
คนดูไม่ตกเลยค่ะหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดห้า
อีกสองข้อ
ใช่
อ่าเดี๋ยววันนี้จะสอนนี่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอีกสองข้อข้อสุดท้ายข้อเจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สรุปนะทุกคนธุรกิจความรู้ดีที่สุดจบโอเคเปล่าคุณสอนคนอ่ะผมบอกได้เลยนี่ โรเบิร์ตแอลเลนนะโรเบิร์ตจีแอลเลน คนเนี้ย เขาบอกว่าตอนนั้นตอนเขาอะทำเงินได้เป็นหลักล้านเหรียญ ในการทำอสังหา โอเคคนนี้เป็นเจ้าพ่อคนหนึ่งในวงการจริงๆผมเรียนกับเขาเยอะเลยตอนที่ผมเพิ่งเริ่มอ่ะผมเรียนกับเขาเยอะเลยโรเบิร์ตจีแอลเลน เขาบอกว่าเขาทำเงินได้เยอะในวงการอสังหาเป็นหลักล้านเหรียญ แต่เขาเวลาเขามาสอนคนอื่นทำอสังหา เขาทำเงินได้เป็นหลักร้อยล้านเหรียญ
ว้าว
นี่มันตรงกับที่ผมพูดจนปากเปียกปากแฉะว่า ทำร้านอาหาร มึงเหนื่อย แต่สอนคนอื่นทำร้านอาหาร มึงรวยกว่า คนเคารพมากกว่า แล้วก็เหนื่อยน้อยกว่า และเป็นเรื่องจริงสำหรับแทบทุกวงการ แทบทุกวงการ ทำเปิดโรงเรียนเองเอ้ยเออเปิดอะไรอะ หรือดนตรีอะ ไปนั่งเล่นดนตรีเองโคตรเหนื่อยคุณรู้เปล่าวิ่งเจ้าเจ้าเบิร์ดอะไปนั่งเล่นทัวร์ทั่วโลกโคตรเหนื่อยวิ่งเดินเล่นเล่นเล่นกีตาร์หรือผมเองอะเป็น conductor อะ โคตรเหนื่อย แต่มันสอนออนไลน์ทีเบิร์ดสอนออนไลน์ทีได้เงินเป็นล้านแป๊บเดียวไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลย เวลาเดินทางไปเวลาเขาเดินทางไปทั่วโลกเขาเสียเงินให้เอเย่นให้ค่าให้ค่าผู้จัดการเสียเงินค่าเอ่อค่าเดินทางค่าโรงแรมค่าโน่นค่านี่เต็มไปหมด แล้วก็เหลือเข้ามาเป็นค่าตัวเหลือนิดนึง โคตรเหนื่อยอะแต่ว่าสอนออนไลน์ปุ๊บพิ้วเป็นล้านมาแป๊บเดียว ยิง ad นิดนึงใน Facebook มาแล้ว กระหน่ำสุดยอดโอเคป่ะเพราะฉะนั้นสรุปคือธุรกิจความรู้ดีที่สุด